ลาออกจากงานประจำดีไหมสำหรับใครที่มีคำถามนี้อยู่ในหัวนะคะ แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะตัดสินใจยังไงดี คลิปนี้เราก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาตอบคำถาม ห้า ข้อ ก่อนจะตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อที่จะทำให้เราตัดสินใจลาออกมาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่กระทบกับชีวิตประจำวัน หรือเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิตของเราเนาะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ ข้อแรกก็คือทำไมเราถึงอยากลาออกจากงาน มันมีเหตุผลล้านแปดมากเลยแหละทุกคนที่ทำให้เราอยากลาออก แต่ให้เรา list จดลงมาในกระดาษก่อนเลยว่า อย่างเช่น burn out ไม่ชอบหัวหน้างาน ไม่ชอบเพื่อนร่วมงานที่ทำงาน toxic วัฒนธรรมองค์กรมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน แล้วมันกระทบกับเงินในกระเป๋าเรา แบบเนี้ย ต่อให้มันจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเล็กน้อยมากเลยนะ หรือคนเราคิดว่า เอ้ย คนอื่นเขาจะแบบมองว่ามันไม่ดีหรือเปล่า แค่นี้อดทนไม่ได้หรอ อะไรแบบเนี้ย ไม่เป็นไรช่างมัน เพราะมันเป็นความคิดของคนอื่น แต่เหตุผลเนี้ยมันทำให้กระทบจิตใจเรา เราอยากลาออก เขียนมันออกมาให้หมด เขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ถามตัวเองว่าเหตุผลทั้งหมดเนี่ย มันทำให้เราอยากลาออกเลเวลไหน อย่างเช่น เรารู้สึกว่า burnout ช่วงนี้ทำงานหนัก คนในองค์กรออก ทีมออก เจ้านายไม่หางานเพิ่ม หรือว่ารู้สึกเพื่อนร่วมงานแม่งโคตร toxic เลย อะ ระดับความอยากลาออก แปด แต่ว่าบางวันแบบ บางวันรู้สึกว่า ที่ทำงานแม่งไม่ happy เลยว่ะ อยากลาออก สิบ โอเค ถามตัวเองอะประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ที่เริ่มรู้สึกว่าอยากลาออก แล้วก็ถามมาหนึ่งเดือน ถ้าเลเวลมันยังสูงเกินห้าอยู่ไปแปดไปสิบ อะไรอย่างเงี้ย โอเค โน้ตไว้ในใจว่า โอเค เราน่าจะแบบอยากลาออกเกินครึ่งเลย เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โน้ตไว้ก่อนนะ แล้วไปต่อกับคำถามที่สอง ข้อที่สองก็คือสิ่งที่ทำให้เราอยากลาออกอะ มันสามารถเปลี่ยนทำมาให้มันดีขึ้นได้ไหม หรือมันสามารถเยียวยาสภาพจิตใจของเราอะให้มันดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องลาออกได้ไหม อย่างเช่นเรารู้สึกว่าช่วงนี้งานหนัก เราเบิร์นเอาท์ เราอาจจะลองใช้ลาพักร้อน หรือคุยกับหัวหน้างานได้ไหมว่าให้เขาช่วยหาคนเพิ่ม เพราะตอนเนี้ยทีมลาออกหมดเลย เราต้องทำงานอยู่คนเดียวแล้วงานมันหนัก อะไรแบบเนี้ย ลองคุยดูก่อน ลองหาทางแก้ปัญหา แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของคนที่มัน toxic รูปแบบการทำงานขององค์กรที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันกระทบกับสภาพจิตใจของเรา กระทบกับเงินเดือนเราที่มันแบบ อย่างสมมติเรา work from home มาตลอด แต่วันหนึ่งที่ทำงานเขาบีบให้ทีมเราไปเข้าออฟฟิศประมาณอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า โอ้โห เงินเดือนเรามันก็ไม่ได้เยอะเข้าออฟฟิศทุกวันอีก ก็กระทบกับเรื่องเงินเดือน เงินไม่พอใช้ แล้วเราอะอยากจะลาออก พอเรารู้สึกว่าไม่อยากแม้แต่จะตื่นขึ้นมาทำงานแล้ว โอเค เราก็อาจจะตัดสินใจที่ว่า โอเค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะลาออก อืม หรือว่ามันมีกรณีหนึ่งก็คือเราทำงานเงินเดือนสมมติว่า สองหมื่น แล้วกัน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกโอ้โหทำงานเครียดมากเลยอยากลาออกใช่ไหม แล้วให้เราลองถามตัวเองว่าเงินที่เราได้รับจากเงินเดือนเนี้ยมันช่วยเอาไปฮีลใจไปแบบไปนวดในพักผ่อนในวันหยุด หรือไปซื้อของไปทำอะไรที่ต่อยอดในช่วงที่เราไม่ต้องทำงานให้สุขภาพเรามันดีขึ้นได้ไหม อย่างของเพื่อนเราอะมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเขาชอบกินชาเขียวมาก ชอบแบบของหวานฮีลใจ แล้วมันฮีลใจมาได้ตลอด แม้งานจะหนัก แต่มันมีช่วงหนึ่งที่แค่ของหวานหรือความสุขอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันทำแล้วมีความสุขอะ แต่พอช่วงเนี้ยคือมันทำสิ่งนั้นแล้วมันไม่มีความสุขอีกแล้ว เนื่องจากเหตุผลเรื่องงาน ก็เลยทำให้แบบสุขภาพจิตใจแย่ลง เงินที่ได้จากงานงานอะมันไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว ก็โอเค ตัดสินใจไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าฉันจะลาออก เพราะฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นได้แล้วอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ออกแน่ๆ ไปต่อกับคำถามข้อที่สาม ลาออกมาแล้วจะมาทำอะไรต่อ อ่ะ บางคนอาจจะลาออกมาแล้วหางานใหม่เลยค่ะ อยากไปทำงานประจำต่อ ตอนเนี้ยร่อนเรซูเม่แล้ว มีเป้าหมายแล้ว ถ้าได้งานใหม่ไป จุ๊บปุ๊บ หรือบางคนอาจจะบอกว่ากลับไป กลับลาออกจากงานมาจะขอพักก่อนอยู่ที่บ้านก่อน หรือยังไม่หางานใหม่ เพราะว่ามีงานฟรีแลนซ์ทำอยู่แล้ว และคิดว่าน่าจะพอเลี้ยงตัวเองได้ หรือทำธุรกิจออนไลน์ค้าขายไปด้วย ว่าจะกลับมาทำธุรกิจของตัวเองให้มันเต็มที่เลย โอเค เรามีแผนสำรอง มันก็สามารถทำให้เรามีเงินพอใช้จ่าย มีเป้าหมายในการลาออกจากงาน อันเนี้ยโอเค แต่ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่รู้เลยค่ะ ไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ แค่อาจจะพักผ่อน โอเคแหละ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากยังเรายังไม่มีเป้าหมายเนาะว่าจะไปทำอะไรต่อ ลอง list ออกมาเลยว่าเรามีความสามารถในการทำอะไรบ้าง เราชอบการทำงานแบบไหน ถ้าทำงานออฟฟิศอยู่ เราอยากได้งานสไตล์ไหน เราทำอะไรได้บ้าง ความสามารถของเราไปอัปเดตเรซูเม่เลยจบ แต่ว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์เราอยากทำงานฟรีแลนซ์ เรามี skill อะไรบ้าง ตัดต่อ เขียน content งานรับงานรีวิว ทำ affiliate ลองทำทุกอย่างที่เราทำได้ แล้วก็ลองไปหา ลองไปสมัคร ลองหาช่องทางให้ตัวเอง สัก หนึ่งถึงสอง อย่างก่อน พอทำได้แล้วปุ๊บ ก็ลาออกจากงานมาแบบเนี้ยก็ได้ มันยังจะพอมีช่องทางเรื่องเงิน เรื่องการใช้จ่าย ระหว่างที่เราลาออกจากงานมาแล้วยังไม่ได้งานใหม่ หรือรายได้ยังไม่มั่นคงอ่ะ มันยังจะพอมีเงินให้เราเลี้ยงตัวเองได้แล้วรอดในแต่ละวัน ไม่งั้นบางคนลาออกจากงานมาไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้จะทำอะไร และแถมมีค่าใช้จ่ายที่ต้องรองรับในแต่ละเดือนอ่ะ มันก็อาจจะทำให้เรา เขาเรียกอะไรอะ burnout เครียดมากกว่าเดิมก็ได้ เพราะว่านอกจากไม่มีงานแล้วยังไม่มีเงินอีก แล้วเงินเก็บก็ใกล้จะหมด มันจะทำให้เครียดกว่าตอนที่เรามีงานอีกอะ แต่ถ้ารู้สึกว่า โอเค ก็อยากลาออกมาพักอะค่ะ ไม่ได้อยากแบบทำงานไปมันก็เครียดเหมือนกันอะ เงินไม่มีก็เครียด ตอนมีเงินทำงานอยู่ก็เครียด โอเค ไปต่อกับคำถามข้อที่สี่ เงินเก็บที่เรามีตอนเนี้ย ถ้าเราไม่ทำงานอะไรเลย เราจะอยู่ได้อีกกี่เดือน หรือว่าถ้าเกิดว่าเงินเก็บเรามีแค่พอแค่แบบ สองสาม เดือนใช่ไหม รวมกับเงินก้อนใหม่ที่เราจะได้ล่าสุดเนี้ย เราสามารถหักลบค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง สามารถประหยัดอะไรได้บ้าง ฟิกคอร์สเรามีเท่าไหร่ หรือเราหักค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้ไหม ถ้าเราไม่มีภาระ เราอยู่ตัวคนเดียว เราสามารถประหยัดได้ ค่าใช้จ่ายบ้านก็ไม่ต้องผ่อน หรือผ่อนแบบค่าเช่าถูกมากๆ หรือมีคอนโดของตัวเองอยู่บ้านกับพ่อกับแม่อะไรอย่างนี้แล้วอะ เราโอเค เราหักได้ แล้วเงินเราอยู่ได้ประมาณ สามถึงหก เดือนระหว่างหางานใหม่ เราเชียร์เลยนะ ลาออกเลย มันก็อาจจะไม่กระทบกับคุณมากเท่าไหร่ อย่างที่เราทำอยู่ แต่ว่าถ้าเรามีค่าใช้จ่ายที่มันไม่สามารถ อ่า อยู่เงินเก็บของเราอะ ตอนเนี้ยไม่สามารถพอถึง สาม เดือนได้อะ เราอาจจะต้องเก็บเงินเพิ่มหรือหารายได้เสริมที่มันประคองชีวิตเราได้อะ หลังจากที่เราลาออก ไม่อย่างนั้นก็เราอาจจะเครียดเรื่องเงินมากกว่าเดิมก็ได้ เป็นคำ เป็นคำพูดที่เราพูดบ่อยมากๆ เพราะว่ามันมีหลายคนเหมือนกันที่เข้ามาปรึกษาเราเนาะ แล้วมันเขาก็เครียดเรื่องเงินอะ เพราะมันต้องมีหนี้บัตรเครดิต มีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะว่าเราลาออกจากงานมา แต่ว่าพวกค่าใช้จ่ายที่มันก็ยังต้องอยู่กับเราอะ มันไม่ได้แบบหยุดตามเราไปด้วย แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ที่เรารู้สึกว่าสำคัญมากๆเลยก็คือ ถามตัวเองว่าเราแค่อยากลาออกจากงานเนี้ยเฉยๆเพื่อหนีปัญหา หรือว่าเราอยากออกจากงานเพื่อไปทำตามเป้าหมายของตัวเอง ไปมีชีวิตใหม่ที่มันดีขึ้นสดใสขึ้นกับเราจริงๆ เพราะว่าบางทีอะเราจะคิดว่าเฮ้ยเราเหนื่อยเราเบิร์นเอาท์กับที่นี่เราไม่อยากทำงานที่นี่คนแม่ง toxic แต่ว่าพอไปเจอที่ใหม่เราก็มันไม่มีจุดหมายอะเราก็อยากได้งานเพื่อแบบไปสัมภาษณ์งานมาที่ใหม่เรารู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่ได้อยากไม่ได้ตรงทางงานที่เราชอบมากแต่เราคิดว่าเออทำทำไปก่อนอย่างน้อยก็หนีจากที่เดิมมันจะกลายเป็นหนีเสือปะจระเข้ก็ได้แล้วเราก็จะต้องหางานใหม่หางานใหม่หางานใหม่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราออกจากงานประจำมาแล้วเราจะทำอะไรต่อหรือเราลาออกจากงานมาเราจะไปแบบทำงานที่ใหม่ที่มันเป็นแบบไหนเราเลือกงานได้แบบที่เราแฮปปี้มากขึ้นอันเนี้ยเราโอเคเชียร์เลยนะคะอันเนี้ยก็เป็นห้าข้อที่เรา ถามกับตัวเองแล้วกัน แล้วเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ เราก็ควรที่จะแบบ list กับตัวเองคุยกับตัวเองก่อน เพราะนอกจากที่จะทำให้เราหาคำตอบได้แล้วอะ มันยังช่วยให้เรา reflect reflection ตัวเองได้ดีขึ้นด้วยว่าเราควรจะเอาต่อยังไงต่อดี มันนะสิ่งที่เรา burn out อยากลาออกเนี่ย มันเป็นความรู้สึกจริงๆใช่ไหม หรือมันแค่อารมณ์ชั่ววูบของเรากันแน่ แล้วมันจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาต่างๆของเราได้ดีขึ้นด้วย ใครลองแล้วมันเป็นยังไงกันบ้าง ก็มาแชร์กันได้นะคะ หรืออยากให้เราแชร์วิธีการแบบหางานฟรีแลนซ์ หรือว่าแบบการดึงความชอบของเรามาทำเป็นอาชีพได้ยังไงเนาะ ก็มาแชร์กัน มาแบบคอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยวเรามาแชร์ หรือถ้าใครมีวิธีอื่นๆ มีคำถามอะไรที่มันน่าสนใจอีก ก็พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ เราว่ามันมีน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่เขาอาจจะกำลังตัดสินใจจะลาออกจากงานประจำมาเหมือนกันเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ dislike ไลค์กันได้ แต่ถ้าชอบจริงๆ และคิดว่ามีประโยชน์ก็อาจจะแชร์ต่อไปก็ได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย